ASH Space พื้นที่พูดคุยชวนคนใกล้ตัวรู้จักอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายต่อเด็กมากกว่าไอ้ผู้ใหญ่
ปัญหาเนี่ยมันถือว่าวิกฤตไหมฮะอาจารย์
การระบาดของบุหรี่เกิดขึ้นประมาณ 4-50 ปี ก่อนที่วงการแพทย์จะรู้ว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆ กันว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดาไม่ใช่ทั้งนั้นเลย นิโคตินมันเป็นอันตราย แล้วก็นิโคตินเนี่ยเป็นตัวเร่งถ้ามีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้น การได้นิโคตินมันกระตุ้นให้มันโตเร็วนิโคตินเนี่ยตัวร้าย
Episode ที่ 1 เหลียวหลังมองหน้าจากปัญหาบุหรี่ธรรมดาถึงบุหรี่ไฟฟ้ากับวิกฤตที่เกิดขึ้น สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับนาอี
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือ ASH Space พื้นที่พูดคุยชวนคนใกล้ตัวรู้จักอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าฮะอาจารย์เป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันมาช่วง 2-3 ปีนี้หนักมากๆเลยนะ แล้วเราเห็นการระบาดที่มันมากขึ้น แต่ทีนี้ผมอยากรู้ฮะอาจารย์ว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
อืม ครับ
บุหรี่มวนเองฮะอาจารย์กว่าที่เราจะรู้ว่ามันมีอันตราย
อืม
แล้วในประเทศไทยเรามีการรณรงค์มาอย่างต่อเนื่องนะอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
ครับ อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับจริงๆบุหรี่เนี่ยนะมันก็ใช้กันมา500กว่าปีคริสโตเฟอร์โคลัมบัสไป เจอทวีปอเมริกา
ครับ
แล้วก็เห็นคนพื้นเมืองเขาสูบ ยาสูบนะฮะก็นำกลับมาที่ ยุโรป ประมาณ 200 ปีก่อนเนี่ยก็สามารถแยกสารในใบยาที่ทำให้คนสูบแล้วออกฤทธิ์ต่อสมองเขาเรียกออกฤทธิ์ต่อจิตเนี่ยเกิดการเสพติดเนี่ยโดยทูตฝรั่งเศสที่เขาชื่อนิโค
ฮะ
นะฮะนิโคเนี่ยก็นำกับพืชยาสูบไปสู่ฝรั่งเศสแล้วก็แพร่ระบาดไป ในยุโรป 200 ปีกว่าเนี่ย
ครับ
สารตัวนั้นก็เลยได้รับการตั้งชื่อเป็นนิโคติน
อ่าที่มานั่นเอง
นะ ที่มานะฮะนิโคตินทีนี้
ฮะ
จนกระทั่งถึง100 กว่าปีก่อนนี้นะใช้คนมวนบุหรี่
ครับ
นะฮะไม่แพร่หลายนะสูบในอเมริกาเองก็สูบโดยผู้ชายผู้หญิงก็ไม่สูบ นะฮะจนกระทั่ง100 ปีเศษอันนี้ก็คือคศ 1880เนี่ยมีการใช้เครื่องจักรผลิตบุหรี่เป็นซิกาเรตบุหรี่ซิกาเรต
อ่าครับ
ทีนี้ผลิตออกมาเยอะเลย
ฮะ
นะฮะเยอะเลยก็ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เกิด การตลาด
ครับ
นะฮะ บุหรี่ซิกาเรตออกมาก็มีการทำการตลาดไปที่ ผู้หญิงด้วยก็เลยเกิดการสูบบุหรี่กัน ก็แพร่หลายเยอะมากเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองก็ประมาณคศ1940นะแพร่หลายขนาดว่า สงครามที่ยุโรปนะทหารอเมริกาไปรบที่ยุโรปกาชาดเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอันตราย กาชาดของอเมริกาเนี่ยใช้เครื่องบินบรรทุกบุหรี่ไปให้ทหารสูบ
อืม
นะฮะก็ปรากฏว่าจนกระทั่งถึงปีคศ 1964 ซึ่งประมาณ 60 กว่าปีมานี่เนี่ยก็รายงานทางการแพทย์ยืนยันว่าการสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งปอด
ครับ
แล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆนะโรคหัวใจโรคปอด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญที่ว่าการระบาดของบุหรี่เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 4-50 ปี ก่อนที่วงการแพทย์จะรู้ว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆ
อืม
ดังนั้นไอ้ที่มาอ้างกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนะฮะมันเพิ่งระบาดมาประมาณ 10 ปี
ครับ
บุหรี่นี่เองกว่าจะสูบแล้วเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมันใช้เวลา 20-30 ปี
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น พูดไม่ได้เลย แต่ธุรกิจเขาก็พูด
ฮะ
อ้างว่าปลอดภัยกว่า ทีนี้เมื่อ 1964 ก็คือ 60 กว่าปีก่อน 63 ปีก่อน ประกาศว่ามันเป็นมะเร็ง เป็นโรคหัวใจเป็นโรคปอด ก็เริ่มการรณรงค์กันทั่วโลกที่เขาประกาศเนี่ยแล้วก็เริ่มรณรงค์คือ
ครับ
2507 แต่ประเทศไทยเรากว่าจะมีการรณรงค์จริงจังต่อเนื่องก็โดยมูลนิธิเนี่ย 22 ปีหลังจากนั้นก็คือ 2529
อืมคือถ้าผมเห็นสมัยก่อนตอนเด็กๆยังทันอยู่เลยฮะอาจารย์ฮะจะเห็นภาพเครื่องบินก็สูบบุหรี่
ครับ ฮะใช่
โทรทัศน์ต่างๆมีฉากสูบบุหรี่เยอะมาก
ใช่ใช่ฮะสูบกันหมดเพราะว่า ไอ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยดาราเนี่ยเป็นจ้าง นะฮะแล้วก็สูบในหนังที่แสดง ตรงเนี้ยมันก็คือทำให้การสูบบุหรี่ระบาดไปทั่วโลก
ครับ
นะรวมทั้งประเทศไทยด้วย
ฮะฮะฮะ
ในอเมริกาก็มีงานวิจัยว่าครึ่งหนึ่งของวัยรุ่นที่เริ่มสูบบุหรี่เพราะว่าเลียนแบบดาราในหนัง
อาก็เป็น
นะครับ
ฟังอาจารย์มามันมีการตลาดของเขาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่มันควรจะมีนะอาจารย์แต่ทีนี้พอมาสู่ยุคตอนนี้นะครับอาจารย์การเข้ามาของบุหรี่ไฟฟ้าเองครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะฮะ ฮะ ครับ ฮะ คือก็ต้องไปว่า มันระบาดจนกระทั่ง ทั่วโลกมันก็มีองค์การอนามัยโลกออกกฎหมาย
ครับ
บุหรี่โลกอนุสัญญาควบคุมยาสูบเพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ย ช่วยกันควบคุมนะครับก็
ครับ
20 ปีก่อน
ครับ
นะครับประเทศต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะออกมาตรการต่างๆ ห้ามโฆษณานะฮะห้ามทำ CSR ห้ามสูบบุหรี่
ไม่ใช่แค่บ้านเราอะนะครับก็ทำกันทั่วโลก
แล้วก็ ทั่วโลกนะฮะแล้วก็มีภาพคำเตือน
ครับ ครับ
นะฮะภาพคำเตือนก็ 20 ปีก่อนเนี่ยนะ สิ่งที่ตามมาก็คือการสูบบุหรี่มันค่อยๆลดลงนะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว
ครับ
การสำรวจก็พบว่าคนไทยเนี่ยผู้ใหญ่อายุ 15 ปีเกือบ 100% รู้ว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นอันตราย ประเทศไทยที่เคยสูบผู้ชายเนี่ยนะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง 10% เนี่ยมันก็ลดลงมาจนถึงเมื่อ 64 เนี่ยผู้ชายเหลือ
อา
34% 35% ผู้หญิงเหลือ 1.3%
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยเขาก็เลยปรับตัวออกมาในรูปของบุหรี่ไฟฟ้า
ขายบุหรี่มวนได้น้อยลงแน่ๆก็ต้องมีผลิตภัณฑ์มาทดแทน
ใช่ครับนะฮะ ใช่ครับนะฮะเพื่อต่อยอดธุรกิจเขาจริงๆเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเริ่มผลิตโดยเภสัชกรรมคนจีนคนหนึ่งนะเอานิโคตินนะเข้ามาตั้งใจว่าจะช่วยเลิกบุหรี่
ครับ
แต่พอผลิตออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าขายดี นะฮะขายดีก็เลยไม่ได้
<chuckles>
ผลิตเพื่อจะช่วยเลิกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าที่ผลิตอยู่ขณะนี้เพื่อให้คนติดบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ
แต่ตอนนี้มีผมเห็นมีเคสหลายๆเคสที่ออกมาบอกเยอะขึ้นแล้วว่าได้รับผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้าและมีเรื่องของปอดอักเสบเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ฮะ ปอดอักเสบครับปอดอักเสบปอดแตกนะครับคือปอดอักเสบในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นคนละโรคกับที่ ปอดถุงลมปอดพอง
อา
มันเป็นคนละโรคกัน แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นสารเคมีต่างชนิดกันกับที่มีในบุหรี่มวน
ครับ
ต้องเข้าใจว่าในขบวนการเตรียมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะเริ่มต้นเนี่ยเขาเอานิโคตินสกัดจากใบยา แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้นิโคตินสังเคราะห์
อืมๆครับที่เป็นเอามาเป็นน้ำอะฮะ
นะครับ สังเคราะห์นะฮะสังเคราะห์แล้วก็มันลดการระคายเคืองนะฮะเขาปรับสูตรให้มันลดการระคายเคืองให้มันสูบง่ายนี่อย่างนั้นก็ตามมันจะต้องมามีสารละลาย
ครับ
เพราะว่านิโคตินแล้วมันต้องเติมสารเคมีอื่นที่เติมกลิ่นเติมอะไรเนี่ยในตอนนี้มันมีถึง 16,000 กลิ่น นะฮะ
โอ้โฮเยอะมากนะอาจารย์
ทีนี้พอสารเคมีเหล่านี้เนี่ยเป็นสารเคมีที่มันไม่ต้องใช้ในการ
ครับ
ผลิตบุหรี่ซิการ์เรต
ครับ
นะฮะอันนี้มันเป็นน้ำเพราะนั้นก็จะมีสารเคมีตัวใหม่ที่ใช้เข้ามา แล้วพอมันเกิดความร้อนจากไอ้ขดลวดที่ได้รับความร้อนจากไอ้แบตเตอรี่ ในตัวอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยประมาณ
ครับ
250-300 องศาเนี่ยมันเกิดการ เปลี่ยนแปลงของสารเคมี
อื
ที่นำมาผสมเนี่ยนะเกิดสารเคมีใหม่ไอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีสารเคมีที่เหมือนกับบุหรี่มวนและไม่เหมือน
ม ครับ
แล้วก็อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยปอดมันแตกเยอะกว่าไอคนที่สูบบุหรี่มวน
ฮะ
นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันสูบเมื่ออายุน้อยกว่า
ครับ
มะเร็งนี่ยังไม่พบในคน
ครับ
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลง DNA ของเซลล์เนี่ย
อืมๆๆครับ
มันเจอแล้วมันเจอในเนื้อเยื่อของคน
ครับ
นะฮะแต่ที่เจอคือเขาเอาหนูทดลอง40 ตัว
อาครับครับที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าพบ
นะครับ 40 ตัว
หนูที่เป็นมะเร็ง
มาให้ได้รับไอบุหรี่ไฟฟ้าวันละ4 ชั่วโมง
ครับ
อาทิตย์ละ5 วันเป็นเวลา54 อาทิตย์ หนู40 ตัว นี้แล้วก็หนูที่ได้รับไม่ได้รับอะไรเลยได้รับแต่อากาศธรรมชาติ
ครับ
ปรากฏว่าหนูที่ได้รับอากาศธรรมชาติเนี่ยเป็นมะเร็งปอด1ตัว
ครับ
หนูที่ได้รับไอไฟฟ้าเป็นมะเร็งปอด9ตัว
อืม
ที่น่าสนใจคือว่า23ตัวจาก40ตัวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
ที่ส่อว่าจะพัฒนาต่อไปเป็นมะเร็งระยะแรกได้
ครับ
ข้อสรุปก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่านะเป็นความเชื่อ
อืม
ไม่มีหลักฐานสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายต่อเด็กมากกว่าไอ้ผู้ใหญ่อันตรายยังไงหนึ่งมันติดเมื่ออายุน้อย
ครับ
อันที่สองคนที่ติดบุหรี่วัยรุ่นที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดนิโคตินรุนแรงกว่าที่ติดบุหรี่มวน
อืม
ในอเมริกาในแคนาดาใน อังกฤษ
ครับ
เขาเอาวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมาวัดว่าตื่นขึ้นมาภายใน5นาทีต้องสูบบุหรี่ไฟฟ้า กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ปรากฏว่า 25-26% แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยตื่นขึ้นมาจะต้องสูบบุหรี่มวนแรกภายใน5นาที
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ 10% ถึง 12% อันนี้ก็คือผลที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ในวัยรุ่น
แล้วในประเทศไทยเองล่ะฮะอาจารย์คือสถานการณ์เด็กเยาวชนไทยตอนนี้เราสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะมากน้อยแค่ไหน
นะ ครับ โอ้ตอนนี้ ก็เราสำรวจไอ้13 ถึง 15เนี่ยเรามีข้อมูลนะครับเมื่อปี ของปีที่แล้วนะครับที่ว่าผู้ชาย 20.2% ผู้หญิงเนี่ย 15%
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นผู้หญิงเนี่ยอายุ15ปีขึ้นไปผู้หญิงไทยนะ สูบบุหรี่มวนเนี่ย
อืม
1.3% ทีนี้รุ่นลูกเขาเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยสูบ 15% เราก็จะกังวลต่อไปว่าเด็กไทย10คนที่ติดบุหรี่มวน
อืม ครับ
กี่คนจะเลิกได้
เขาจะเลิกได้ไหมฮะอาจารย์
ในชีวิตเนี่ยเขาจะเลิกได้กี่คน
เหรอฮะถ้าเราเดาอะอย่างน้อยสองสามคนอะที่เหลือคงเลิกไม่ได้
3คนน่ะเลิกได้
ฮะ
แต่กว่าที่เขาจะเลิกได้เนี่ยใช้เวลา 21-22 ปี
โอ้
ที่เหลือนี่ติดไปจน ตาย
ครับ
lifelong addiction
checklist ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า จริงหรือไม่จริงหรือไม่นะฮะอาจารย์ว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่มวนนิโคตินอ่ะมันไม่ได้เป็นอันตราย
นิโคตินมันเป็นอันตรายนะฮะอันดับหนึ่งคือมันเสพติดนะครับแล้วก็นิโคตินเนี่ยเป็นตัวเร่งถ้ามีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้น
อ่า ครับ ครับ
เป็น tumor promoter
อื
คือตัวมันเองไม่ได้ทำให้เกิด
ม อ่าไม่ได้ ไม่ได้ก่อมะเร็ง
แต่ว่าถ้ามีเซลล์มะเร็งเมื่อไหร่การได้นิโคตินมันกระตุ้นให้มันโตเร็ว
อ๋อ
นะฮะดังนั้นเนี่ย นิโคตินนี่แหละตัวร้าย
ครับ
นะฮะสำหรับธุรกิจเขาบอกว่าไม่ได้อันตรายเท่าไหร่ ไม่ได้อันตรายยังไงว่ามันทำให้เขาเป็นเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิต
อืม
องค์การอนามัยโลกแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอเมริกาประกาศว่านิโคตินนี่เสพติดนะ
ฮะ
แล้วก็จริงๆบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วยให้คนเลิกสูบ
อืมมีหลายคนบอกอย่างนี้นะครับว่า
ใช่
ลดความอยากบุหรี่มวนแล้วช่วยให้เลิกสูบบุหรี่มวนได้
คือในสรุปขนาดนี้ก็คือว่าถ้าใช้บุหรี่ไฟฟ้าในการรักษาเลิกบุหรี่
ครับ
โดยหมอ
อา
หรือภายใต้การวิจัย
ครับ
นะครับจะเลิกบุหรี่มวนได้ดีกว่าใช้ยา นิโคตินทดแทน
ครับ
แต่ว่าคนที่เลิกบุหรี่มวนจากบุหรี่ไฟฟ้าได้เนี่ย 80% ยังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่คือหมายความเขาเลิกจากบุหรี่
อ๋อ เลิกจากบุหรี่มวนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า
มวน มาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะแต่ก็ติดบุหรี่ไฟฟ้าต่ออันนี้ก็ในการทดลองในการวิจัยนะรายงานออกมาทุกรายงานเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เลิกเพราะอะไรเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันผลิตขึ้นมาเพื่อให้คนเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า
อืมครับคุณหมอครับแล้ว ก็มีหลายคนอีกก็บอกอีกนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายต่อคนรอบข้างไม่อันตรายต่อสัตว์เลี้ยงสูบในบ้านสูบใกล้สัตว์เลี้ยงได้
อันตรายต่อคนรอบข้างเนี่ยนะมันประกาศตั้งแต่โดยองค์การอนามัยโลกตั้งแต่ 10 ปีก่อน
ครับ
มันประกาศแล้ว
ครับ
มีรายงานเพิ่มขึ้นว่าคนที่ได้รับไอบุหรี่ไฟฟ้ามือสองเนี่ยนะ ก็มีอาการทางเดินหายใจมากขึ้น
อื
เป็นที่มาของทั่วโลกเขาห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่ที่ไม่ให้สูบบุหรี่มวนนะฮะ
ม ครับ
ก็จะมี เต็นท์รถขายรถเนี่ย
ครับ
เขาแนะนำว่าอย่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าในรถ
อา
เพราะแอร์มันตัน
อ๋อ
คุณสูบแล้วมันออกมามันกรองเข้าไปไอ้ตัวสารละลายเป็นน้ำมัน
ครับ
ที่เป็นละอองอะไรออกมาเนี่ยมันไปเกาะติดในไส้กรองแอร์นะครับ
อ๋อมันไม่ใช่บางคนเข้าใจว่ามันคือไอน้ำไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแต่จริงๆมันมี
ไม่ใช่ นะฮะมันเป็น ขนาดเล็กๆมากๆนะครับมันมีอันตรายต่อคนรอบข้างแน่นอนนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
PM 2.5 ไอ้ฝุ่นเล็กๆเนี่ยนะเล็กๆเนี่ยนะมันเยอะกว่าไอ้บุหรี่ธรรมดา
อืมๆๆครับครับ อื
เขาเรียก ultra fine particle
ม ครับ
เล็กๆมากๆเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมีปริมาณเยอะกว่า บุหรี่เล็กกว่า PM 2.5
ครับ
มันลงไปถึง PM 1.0 ไอ้พวกนี้มันผ่านถุงลมปอดเข้าสู่กระแสเลือดได้
อ๋อ ครับปัญหาเนี่ยมันถือว่าวิกฤตไหมครับอาจารย์ในประเทศเราอะโลกก็คงจะมีปัญหาเยอะเลยในบ้านเราโดยเฉพาะกับเด็กเยาวชนถือว่าวิกฤตไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ วิกฤตมากฮะ สองเรื่องหนึ่งเราห้ามขาย
อืม ครับ
แต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราไม่ได้จริงจัง
ครับ
เพิ่งจะมาจริงจังเมื่อเดือน2เดือนมานี่เอง
ครับ
ความแย่ของมันก็คือร้านขายเนี่ยมันจะไปตั้งใกล้ๆโรงเรียน
อืม
ในอเมริกาเขามีข้อมูล 90% ของเด็ก มัธยมที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเลือกสูบชนิดที่มีกลิ่นหอม
ครับ
ที่เขาไปสำรวจว่าไอ้ร้านที่ขายถูกกฎหมายในกรุงเทพเนี่ยมันมี72ล้านถ้ามันถูกกฎหมายเมื่อไหร่มันจะเป็นพันเป็นหมื่นเลย
อืม ครับ
อย่างไอ้บุหรี่มวนธรรมดาเนี่ยเรามีร้านขายอยู่ใน500,000 ร้าน
ครับ
500,000 แล้วร้านเหล่านี้ก็ขายให้แก่เด็กที่อายุไม่ถึง20 ปี
ครับทั้งๆที่ก็มีกฎหมายควบคุม
นะครับ มันต้องมีคนกลไกในการควบคุม
อืม
นะซึ่งเราทำไม่ได้
อืมแล้วก็ยังไม่เพียงพอด้วยนะ
เราก็ไม่มีคนด้วย
ครับ
อังกฤษในอเมริกานะเขาบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เป็นตัวสร้างปัญหาเยอะที่สุดในโรงเรียนกาชาดเนี่ย ยินดีมากถ้ามีคนมาบริจาค
ครับ
แต่บริษัทบุหรี่มาบริจาค กาชาดไม่รับนะครับ
อื ม
เขียนไว้ชัดเจนเลยว่า บุหรี่เนี่ย ธุรกิจปืนบุหรี่รวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ครับ
เขาไม่รับ
อื
เพราะมันขัดกับอุดมการณ์ของกาชาด
ม ครับ
ที่ต้อง คุ้มครองสุขภาพและชีวิต
ครับ
บริษัทข้ามชาติบริษัทเดียวเนี่ย เมื่อเขาออกบุหรี่ไฟฟ้า ของเขาเมื่อปี 57 เนี่ย
ครับ
เขาตั้งมูลนิธิขึ้นมาแล้วก็ประกาศจะบริจาคเงินให้มูลนิธิของเขาเนี่ยปีละ80ล้านเหรียญ
ฮะ
ติดต่อกันเป็นเวลา12 ปี
ครับ
เพื่อสนับสนุนการใช้บุหรี่ไฟฟ้า
อื
เพื่อวิจัยและสนับสนุนการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับงานวิจัยที่ออกมาจากบริษัทบุหรี่พบว่า
ม
90% จะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าโอเค
ก็เพราะว่าออกมาจากบริษัทบุหรี่นะอาจารย์
<laughs> ไม่ค่อยเป็นอันตรายนะฮะเทียบกับงานวิจัยที่สนับสนุนโดยที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะบอกว่ามีอันตราย
ฮะ ที่มีความเป็นกลางนะฮะอาจารย์ ครับ
ปัญหาก็คือคนที่อ่านเนี่ยไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันสนับสนุนโดยบริษัทบุหรี่
อื มครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นความยากลำบาก
ครับ
หรือแม้แต่นักวิชาการบางคนเนี่ยไปอ่านในนี้แล้วก็มาถามผม
อืม
ว่าเอ้ยทำไมอาจารย์งานวิจัยนี้เขาบอกว่า มันปลอดภัย
ครับ
เราก็ไปเจอไอ้เนี่ยมันสนับสนุนโดยบริษัทบุหรี่
อื
นะผมก็เลยบอกไปว่าจริงๆคุณไม่ต้องไปอ่านงานวิจัยองค์การอนามัยโลกสรุปบุหรี่ไฟฟ้าทุกปี
ม ครับ
แต่เขาทำปีละครั้ง
ครับ
นะฮะว่ามัน
เชื่อข้อมูลตรงนั้นถูกต้องกว่า
ใช่หรือว่าราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ราชวิทยาลัยกุมาร
ครับ อืม
ที่เขาออกมา
ครับ
นะฮะเพราะว่าที่เขาจะออกมาเนี่ยเขาจะต้องเช็คก่อน ว่างานวิจัยนี้มันทำมาจากไหน
ใครที่มีข้อสงสัยแหละบางคนก็อาจจะมันจะอันตรายปลอดภัยมาฟังพวกเราในรายการของเราก็ได้
คือมันอันตรายอะไรเนี่ยนะแต่ว่าเราห่วงเด็กครับ
เด็กๆเยาวชนของเรานะอาจารย์
เด็กของเรานะฮะแล้วถ้าเรามีเด็ก 25% เนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าสมมุตินะ
ครับ
แล้วมันก็จะโตขึ้นมาเป็นติดบุหรี่ไฟฟ้า
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโอกาสเลิกมันโอ้โหน้อยมากไปตลอดชีวิตนะฮะ
โอกาสที่เลิกมันน้อยมาก
เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับคงต้องคุยกันอีกยาวเลยครับมีประเด็นยิบๆย่อยๆที่อยากจะพูดถึงเนี่ยนะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับยินดีครับ
แล้ว มีโอกาสเดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน EP หน้าเจอกันแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ ASH Space พื้นที่พูดคุยชวนคนใกล้ตัวรู้จักอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ